สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษดาวพุธได้มีการย้าย ไปอยู่ที่ราศีพิจิก ส่งผลอย่างไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ทำนายด้วยหลักโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ด้วยนะคะ การทำนายครั้งนี้ต้องบอกว่ายังเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนของทุกเดือนค่ะ โอเคค่ะสำหรับ ชาวพฤษภนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเกือบๆหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะ ในปีนี้เนี่ย ดาวพุธนะคะอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งอยู่ในเรือนตรงข้ามคือในเรือนปัตตนิ หรือที่เรียกว่าเป็นเรือนที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนแล้วก็คู่ครองนะคะ เพราะฉะนั้น เขามาจากเรือนการเงิน นะคะ มาจากเรือนการเงินของชาวพฤษภแล้วก็มาจากเรือนปุตตะด้วย นะคะ ส้มมองว่า ส้มมองว่าในสิ่งที่ดีๆนะคะ มันจะมีในเรื่องของโปรเจกต์ โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องดีๆของเงินเงินทองทอง บางทีอาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ กับคนรักคู่ครองนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของการจบกับธุรกิจเก่า หุ้นส่วนเก่า แล้วมีการเริ่มใหม่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเขียน การพิมพ์อะไรประมาณนี้นะคะ จะดีมากๆ และธุรกิจที่เกี่ยวกับความรู้ทั้งหลายนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ดีในเรื่องของการที่บางทีเนี่ย คู่ครองก็นำเรื่องเงินนะนำโชคดีทางด้านการเงิน หรือโอกาสอะไรหลายๆอย่างดีๆมาให้เราก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของคำพูดแหละ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ในพอในเรือนปุตตะนะคะ แล้วมาอยู่ในเรือนปัตตนิ บางทีมันมีความรู้สึกเด็กๆ คู่ครองเนี่ยบางทีอาจจะมี นิสัยเด็ก นิสัยแบบเอาแต่ใจตัวเอง หรือนิสัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วทำให้มีการขัดกันทางความคิดได้ อันนี้คือให้ระวังเรื่องนี้ เรื่องอีโก้ เรื่องนิสัยอย่างเงี้ย เออ นะคะ มาดูกันที่ไพ่บ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือ Two of Swords เนี่ย สองดาบเลย ส้มมองว่าเป็นเรื่องของความคิดที่ขัดกัน เป็นความคิดที่แบบอารมณ์แบบไม่ยอมกัน ปัญหาเดิมๆเก่าๆ The Devil หัวกลับ ปัญหาเดิมๆเก่าๆนะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วนหรือในเรื่องของคู่ครองก็ได้ The High Priestess หัวกลับ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ คือมันทำให้เรารู้สึกว่า หงุดหงิด เออ เรามาระวังนะ เรื่องเก่าๆ เรื่องอะไรเก่าๆนะคะ ในเรื่องปัญหาของการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนหรือปัญหากับคู่ครองก็ได้นะคะ Page of Swords ปัญหาคือการไม่ยอมกัน บางทีไม่ยอมกัน เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เป็นใหญ่ ความใจร้อนต่างๆนะคะ ระวังเลย Five of Wands เนี่ย ห้าไม้เท้า บางทีเราต้องทำงานกับคนหมู่มาก ทำงานกับคนเยอะๆก็ได้ นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวัง แล้วมันขึ้นไพ่ The Tower ด้วย ระวังไว้ก่อนเลยค่ะ ความใจร้อน นะคะ บางทีไม่ยอมกัน เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ลดเองเพื่อไม่ให้มัน เรื่องมันบานปลายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเลยนะคะ ว่าในบางคนอาจจะเป็นการจบ นะคะ กับธุรกิจเดิมธุรกิจเก่าก็ได้ แต่ขอให้จบดีๆดีกว่า เคลียร์ดีพูดดีใช้วาจาดีจบด้วยดีนะคะ จะได้ไปเริ่มใหม่ดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคู่ครองคนรัก อันนี้ก็คือ อย่างที่บอกนะคะว่าคนรักเขาอาจจะดื้อใส่เรา ซึ่งเราถ้าเราแรงใส่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะยิ่งแย่นะคะ ก็คือว่า เราก็อาจจะต้องนิ่งๆไว้อะ เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่โอเคขึ้น เออ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเอาชนะอุปสรรค ในเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคด้วยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยถือว่าดีมีความเข้มข้น ในการเอาชนะอุปสรรคหรือการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ได้เงินได้งานอย่างที่ต้องการเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ให้ยืดหยุ่นหน่อย ผ่อนคลายหน่อยแล้วจะดีนะคะ ในส่วนของพลังงานโชคลาภนะคะที่ ดาวพุธส่งผลให้กับชาวพฤษภนะคะ จะมาจาก The Emperor นะคะ ไพ่ใบใหญ่ เป็นผู้ชายใกล้ชิดคุณนะคะ ที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะคุณพ่อคุณตา สามีก็ได้นะคะ พี่ชายน้องชายได้หมดเลย แต่เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ ชาวราศีเมษก็ได้นะคะ Eight of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยอาจจะเป็นคนรักคู่ครอง คนที่อยู่ไกลจากเรา แต่เป็นเป็นเพศตรงข้ามกับเรา เออ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่จะนำโชคลาภมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ